อ้าว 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 อะไรเนี่ย อะไร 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 อะไรกัน อะไรปะโท อะไร อะไร เขาปิดด่าน ใช่เขาปิดด่านแล้ว ใครปิด ประเทศไทยปิดด่านนี่ อ้าว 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 ปิดทำไมปะโท แล้วกูจะกลับบ้านยังไง แล้วเมียก็อยู่ฝั่งไทยด้วย เล่นคาสิโนเสีย เรายังกลับบ้านไม่ได้อีก ทรงพระคึดฮอดบ้านราย เมื่อกี้มันเสียงรามนี่เว้ย พี่เหมียวหูฝาดหรือเปล่าพี่ คนเขมรงง เจ้าหน้าที่เขมรงง แม่ค้าพ่อค้าเขมรงง งงต่อการกระทำของทางประเทศไทยว่าเขานั้นจะปิดด่านทำไม หวัดดีหวัดดีเรา FC ทุกท่านนะ ลุงก็มาติดด่านที่ชายแดนนี่แหละ ก็ไม่รู้ว่าทางประเทศไทยเขาจะปิดด่านหาพระแสงเลเซอร์อะไรนะ คนที่เดือดร้อนก็นี่ ลุงนี่ คนเขมรนี่ เดือดร้อน ทางประเทศไทยจะปิดด่านปิดอะไรทำไมไม่แจ้งให้เจ้าหน้าที่เขมรทราบเลย การกระทำแบบนี้มันไม่ให้เกียรติคนเขมรเราชัดๆ พวกคุณมึงมีเกียรติกับเขาได้ล่ะ เสียงใครวะ เนี่ยดูดิ เราก็ต้องมาปิดด่านตามประเทศไทย ประเทศไทยนึกจะปิดด่านก็ปิด ไม่บุ้งไม่บอกเขมรเราเลยสักคำ แล้วน้องนุกคาราโอเกะในฝั่งไทย ใครจะรับผิดชอบ ฮะ เฮ้อดเที่ยวอะไรคืนนี้ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศในฝั่งทางประเทศไทยนะ ที่ด่านอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เราจะเห็นได้ว่าทางเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยนั้น อยู่ๆก็ทำการปิดด่านข้ามแดนเฉยเลยนะ มันก็เลยทำให้รถที่สัญจรข้ามชายแดนไปข้ามชายแดนมา ส่วนมากก็เป็นคนเขมรนะ บรรยากาศก็ตามในคลิปนี้เลยทำให้พวกเขานั้นรู้สึกมึนงงเป็นอย่างมากเลยนะ ที่ต้องมานั่งค้างเตติดเป้งอยู่ในด่านตรงนี้นะ จะกลับประเทศตัวเองก็กลับไม่ได้ ต้องมานั่งรอเป็นคนเขมรเหงาอยู่ตรงนี้นั่นเอง บ้าบอ โอ้โห คนติดด่านฝั่งประเทศไทยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช่พี่ ส่วนมากก็เป็นคนเขมรนี่ แล้วบรรยากาศตรงด่านอื่นๆในประเทศไทยนั้น ตลอดตามแนวเขตชายแดนประเทศไทยกัมพูชา ชาวบ้านชาวเขมรในพื้นที่ฝั่งเขมร ก็เริ่มแห่กักตุนสินค้ากันแล้วนะ แบบคนคนนี้ที่นำเข้าน้ำดื่มจากประเทศไทยข้ามแดนไปฝั่งเขมรนั่นเอง อ้าว เห็นใครบอกว่าคนเขมรเขาจะแบนสินค้าจากประเทศไทยไงวะ สองก็บอกแล้วนี่แบนไม่ถึง2 ชั่วโมงหรอกเพ่เดี๋ยวก็แห่กันเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็ซื้อสินค้ากลับไปขายที่ประเทศตัวเองเหมือนเดิมนี่ แม่ป้ากระจายไม่ตรงกันซะจริงๆ คนเขมร แล้วต่อมาเมื่อตอนเช้าของวันนี้เองนะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเราคนเขมรที่รอที่จะข้ามด่านเข้ามาในประเทศไทยนั้นมีมากมายซะเหลือเกิน คนเขมรบางคนก็มารอกันตั้งแต่ตี 4 ตี 5เพื่อที่จะเดินทางข้ามด่านเข้ามาในประเทศไทย บางคนก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าเขมรที่ต้องการเข้ามาในประเทศไทย เพื่อกักตุนสินค้ากลับเข้าประเทศเขมร บางคนก็เข้ามาทำงานรับจ้างในประเทศไทย บางคนก็เป็นนักพนันที่เข้าไปเล่นคาสิโนที่ฝั่งปอยเปตนะ จากคลิปนี้เราจะเห็นได้ว่ามาตรการปิดด่านชายแดนของทางทหารประเทศไทยนั้นได้ผลซะจริงๆ
โอ้โห พวกคนเขมรเข้าต่อคิวกันยาวเหยียดเลยแฮะ
ใช่เพ่บางคนก็รอมาข้ามแดนตั้งแต่เช้าแล้วนี่
แม่มาตรการปิดด่านชายแดนของทางประเทศไทยได้ผลซะจริงๆ
แล้วต่อมาในช่วงเวลาเช้านั้นนะทางเพจประเทศเขมรนั้นก็ได้โพสต์ภาพนี้ จากภาพนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นทางประตูชายแดนเขมรเราก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ของประเทศไทยนั้นได้ยืนคุยกับเจ้าหน้าที่เขมร มันก็เป็นภาพปกติการเจรจาธรรมดาก็ไม่มีอะไรนะแล้วที่มันตลกปกฮานั่นก็คือคนเขมรบางคนก็ได้เอารูปนี้แล้วก็ไปโพสต์ว่าดูสิดูสิทางการของประเทศไทยมายืนเกาะรั้วแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่เขมรเรานั้นเปิดด่านให้พวกเขาประเทศไทยปิดด่านยังไม่ถึงวัน ก็เดินมาขอร้องให้เจ้าหน้าที่เขมรของเรานั้นเปิดด่านให้พวกเขาแล้ว บ้าบอจริงเชียว
เราที่จริงภาพนี้มันคืออะไรวะ
ที่จริงแล้วภาพนี้ก็เป็นภาพเมื่อเช้าของวันนี้นะที่เจ้าหน้าที่ด่านชายแดนของประเทศไทยนั้นได้ทำการผ่อนปลนทางชายแดน โดยการเปิดด่านชายแดนในพื้นที่ ให้คนเขมรคนไทยได้เข้าออกเป็นเวลานะ โดยทางด่านในประเทศไทยนั้นจะเปิดเวลาเข้าออกคือ จากเดิมเปิด6โมงเช้าปิด4ทุ่มก็เปลี่ยนเป็นเวลาเปิด2โมงเช้าแล้วก็ปิด4โมงเย็นแทน แล้วภาพนี้นั้นก็คือ ทางเจ้าหน้าที่ด่านเขมรนั้น ก็ยังไม่เปิดด่านให้คนเขมรเข้าออกได้นะ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ด่านเขมรเขางอนหรือว่าเขาเล่นตัวอะไร ทั้งที่คนส่วนใหญ่ที่เข้าออกในด่านนี้นั้น ก็คือคนเขมรของเขานั่นเอง แล้วรูปนี้ก็คือการเจรจานะของเจ้าหน้าที่ด่านของประเทศไทย และเจ้าหน้าที่ด่านของประเทศเขมร โดยเจ้าหน้าที่ไทยนั้นก็ส่งตำรวจทหารมาเจรจานะ ต่อมาเจ้าหน้าที่เขมรนั้นก็จึงทำการเปิดด่านของทางฝั่งเขมรนะในเวลา9โมงเช้านั่นเอง สรุปคือด่านชายแดนของประเทศไทยนั้นจะเปิดเวลา8นาฬิกาหรือว่า8โมงเช้านะ ส่วนด่านประเทศเขมรนั้นจะเปิดเวลา9โมงเช้านะ ที่เรื่องอะไรแบบนี้ไม่เลียนแบบประเทศไทยบ้าบอ ต่อมาในเรื่องทางการของประเทศไทยนั้นได้ปิดชายแดนก็ไปถึงหูท่านอัครมหาเสนาบดี มหาซุปเปอร์เตโช แก๊สโซฮอล์95 มหาสีแหบหุนหุน พอเขารับรู้เรื่องนี้นั้นที่ประเทศไทยปิดชายแดนก็เกิดการปี๊แตกทันที แล้วท่านมหาสีแหบนั้นก็ได้โพสต์ข้อความลงในสื่อโซเชียลมีเดียทันทีนะโดยใจความนั้นมีอยู่ว่า ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้านั้นได้เห็นโพสต์เห็นข้อความที่มีเนื้อหาการเรียกร้องให้หยุดใช้ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากประเทศไทยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตและข้าพเจ้าได้ทำการเรียกร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าโปรดอย่าทำให้ข้อพิพาทนั้นลุกลามไปสู่ภาคส่วนอื่นๆและปลุกปั่นความเกลียดชังทางชาติพันธุ์
ปุกพอง
ในวันนี้ทางกองทัพไทยได้ปิดด่านตรวจคนเข้าเมืองคลองลึกปอยเปตโดยฝ่ายเดียวดังนั้นประเทศไทยต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่เลยนะกับการกระทำในครั้งนี้
ง่ายง่ายกลัวจุง
สำหรับพลเมืองกัมพูชาสิ่งสำคัญนั่นก็คือต้องมีสติสัมปชัญญะ
เก็บไปบอกตัวเองเถอะ
และหลีกเลี่ยงการก่อให้เกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตามนะ
แม่พูดซะใหญ่โตมโหฬารเลยนะมึงทำเหมือนประเทศตัวเองเป็นมหาอำนาจโลกจะต่อรองกับใครก็ได้แบบเบอ
เอ้าพี่เหมียวไม่รู้เหรอเพ่ว่าประเทศเขมรเขาก็เป็นมหาอำนาจโรคอยู่นี่
โรคอะไรวะ
โรคเอดส์เพ่ ต่อมาซุปเปอร์หุนหุนนั้นก็ยังบอกอีกว่าข้าพเจ้าเพียงต้องการอยากจะเตือนชาวกัมพูชาและชาวไทยว่าหากสินค้าของทางประเทศไทยนั้นไม่ได้อยู่ในตลาดกัมพูชานั่นไม่ใช่เพราะชาวกัมพูชาเลือกที่จะคว่ำบาตรสินค้าเหล่านั้นอันนี้ความหมายก็คือสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศไทยหรือว่าของไทยนะ แต่มันคือผลตามมาจากการปิดชายแดนนั่นเองเพราะว่าผู้คนถูกปิดกั้นสินค้าก็ถูกปิดกั้นไปด้วยสมเด็จซุปเปอร์ฮุนฮุนยังชี้ว่าสถิติการค้าปี 2024 ที่ผ่านมานั้นกัมพูชาส่งออกสินค้ามูลค่ามากกว่า 1,100 ล้านดอลลาร์มายังประเทศไทยในขณะที่ประเทศไทยนั้นส่งออกมากกว่า 5,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐมายังกัมพูชาซึ่งหมายความว่าการส่งออกของประเทศไทยเกินมูลค่าของทางกัมพูชาไปมากกว่า 4,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้ปีเดียวกัมพูชาส่งออกสินค้ามูลค่ามากกว่า 200 ล้านดอลลาร์นะมายังประเทศไทยในขณะที่ประเทศไทยนั้นนำเข้ามากกว่า 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากกัมพูชาสรุปคำพูดนี้ก็คือถ้าประเทศไทยนั้นปิดด่านชายแดนสินค้าของประเทศไทยที่จะมาขายในเขมรก็ขายไม่ได้นะทั้งที่การค้าของประเทศไทยนั้นได้เปรียบเขมรทุกอย่างนั่นก็คือการปิดด่านครั้งนี้ประเทศไทยทำตัวเองนั่นเอง
ไม่เป็นไรหรอกมั้งแม่นคู่ค้าส่งออกของประเทศไทยมีเยอะแยะละแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกด้วยขาดแม่ไปสักคนคงไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่เบื่อ
ต่อมาซุปเปอร์เตโชฮุนฮุนก็ได้พูดอีกว่า หากสินค้าของประเทศไทยนั้นไม่มีจำหน่าย อย่าตำหนิรัฐบาลกัมพูชานะจ๊ะนะจ๊ะนี่คือเติมให้อะนะ เพราะการขาดแคลนสินค้านั้น มันเป็นผลการตัดสินใจของทางการประเทศไทยที่ปิดชายแดนเองอะนะ ผมขอเรียกร้องให้ประชาชนชาวกัมพูชาทุกคนมีสติสัมปชัญญะ
อ๋อ เขาจะบอกว่าให้คนเขมรมีสมองให้เยอะ
ๆ ให้มีความเป็นผู้ใหญ่ ให้มีความอดทน
อ๋อ กูก็นึกว่าให้เป็นบัฟฟาโล
และความสุภาพเรียบร้อย และก็ให้มีความหนักแน่น และให้หลีกเลี่ยงการกระทำใด ๆ ที่จะเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติมาดูหมิ่นศักดิ์ศรีของพวกเรา
แม่สุภาพบุรุษแห่งอาเซียน พวกคุณมึงมีศักดิ์ศรีกับเขาด้วยล่ะ ไหนจะเลียนแบบก๊อปปี้อย่างนี้ เคลมอย่างนี้ แอบอ้างอย่างนี้ อะไรที่เป็นของประเทศไทย มันคือของเขมรหมด จนชาวต่างชาติทั่วโลกเขามองเป็นตัวตลกโจ๊กเกอร์แห่งอาเซียนไปแล้ว แม่ให้มีศักดิ์ศรีแบบเบอ
ส่วนความคิดเห็นคนเขมรที่คิดเห็นในเรื่องนี้นั้น คนส่วนใหญ่ก็บอกว่า ปิดไปเลยอ่ะอย่าเปิดอีกนะ คือคอมเมนต์ส่วนใหญ่ในโลกโซเชียลอะนะ ก็อยากให้ทางการเขมรนั้นปิดชายแดนไปเลย ไม่ต้องเปิดชายแดนอีก แล้วก็ไม่ต้องใช้สินค้าจากประเทศไทยด้วยนะ เสียมปิดด่านชายแดนแล้วก็อย่าเปิดละกัน บ้าบอ
แม่ทำเป็นปากดี บอกให้ปิดด่านชายแดนเขมรไปเลย เอ็งถามพวกพ้องชนเผ่าของพวกเอ็งยังว่าเขาต้องการแบบนั้นหรือเปล่า เอ็งดูญาติพี่น้องของคุณมึงเซ รอเข้าประเทศไทยเต็มเลย ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้ กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดให้กับพวกเราด้วยเด้อ EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ มี พระ แม่คนเขมรลากน้ำกินข้ามชายแดนกันหน้ามืดเลยมึง